ผมอย่างนี้นะ
หาบัตรมา
แล้วผมจะไปหาจากไหนญาติเขายังไม่มา
ทีหลังอะเอาญาติมาด้วยไม่มีข้อมูลแล้วมาส่งคนไข้ได้ไงฮะ
แล้วทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะพี่มาพูดขึ้นเสียงใส่ผมทำไม แล้วเมื่อกี้พี่ดึงคนไข้อ่ะ
เร็วค่ะ เร็วด่วนไม่ต้องมายืนเถียงตรงนี้
ยังไงก็ต้องรอญาติเขามาก่อน
ไปหาญาติมาบอกให้ญาติตามมาเดี๋ยวนี้เลยอาการเป็นอะไรก็ไม่รู้รับแจ้งอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
บัตรอยู่กับญาติเขา ก็ผมพูดไปแล้วว่าเขาเป็นลมชักทีแรก
ซักรู้จักการซักประวัติไหมว่ามันต้องซักอะไรมาบ้างเวลาที่จะเอาคนไข้มาส่งอ่ะ
ผมเพิ่งกินยา ยาความดันผมหมด แล้วผมหน้ามืด
ลุงเป็นอะไรมา
หมด แล้วผมหน้ามืด ล้ม
แล้วก็อะไรอีกมีแน่นหน้าอกไหม หายใจไม่ค่อยออก โรคประจำตัวเป็นอะไรบ้าง